นี่เราไลฟ์แนวอะไรแนวตั้งวะ
แนวตั้ง วันนี้ไปแต่เมื่อวานอากาศร้อนนะร้อนมากเหมือนกัน คนก็มาเยอะพวกชาวจีนเยอะมากเลย
ไม่เห็นดูเลยวะอ๋อ เราหันกล้องไว้ทางนู้นนี่หว่า สวัสดีทุกคน อันนี้กลางวันพักกลางวันนะ คนไปไหนกันโน่น เปิดพวกนี้กันก่อนนะ
พักกลางวัน ช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี เสาร์ที่ผ่านมาก็ ไปมาหลายที่นะแต่ก็ดี ไปวัดอรุณแผน
แผนใครอะ เป็นคนละนิดละหน่อย
แล้วน้องได้ไปไหนมาบ้างอ่ะ
อ๋อวันวันเสาร์เหรอวันเสาร์ไป
อืม
ไปวัดอรุณ ไปลอดพระแท่น
อืม อ้าวฮะ
อ่าไปวัดกัลยาณมิตรก่อน แล้วก็เดินไปวัดอรุณ
อ่า
ไม่ได้นั่งเรือนะ เรือไม่มี
ไม่มีเรือเดินไปเหรอ
เดินในเดินด้าน
ไกลเหมือนกันนะนะไกลไหม
ไม่ไกล เห็นห้องน้ำวัดไอ้กัลยาณมิตรไหม
อ่าอ่า
ไปด้านนั้นเดินไปตรงชุมชนแล้วออก เดินไปเรื่อยมีทางบอก
อ๋อเลาะๆไปใช่ป่ะ
ล้อไปแล้วก็ไปขึ้นสะพานลอย ข้ามกองทัพเรือ ไอ้ไม่ใช่กองทัพเลยวะ
อ๋อ ของ
กองทัพเรือป่ะตรงนั้น
ของประชุมกองทัพเรือ
เออนั่นแหละแล้วก็เข้าซอยวัดอรุณไป
ก็ไม่ไกลนะแต่มองจริงๆก็ไม่ได้ไกลกันนะวัดอ่ะ
แป๊บเดียว ไม่ไกลพี่ ไม่ไกลไม่ไกล
อืม
แล้วไปลอดพระแท่นที่วัดอรุณแล้วถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยแล้วสรุป สรุปเกิดอะไรขึ้นไหม
สรุป อ่า
พอไป ไหว้พระเสร็จลอดพระแท่นเสร็จ ไม่มีเรือไปวัดระฆัง เรือที่จะวิ่งสามวัดสี่สิบบาทอ่ะ
อืม
วันเกิดลูกชายหรือลูกสาวเขาลูกเขาเลยไม่มา
อ๋อเลยหยุด
อยู่เด็กๆหนูก็เลยนั่งเรือไฟฟ้าเรือไฟฟ้าสามสิบบาทเป็นห้องแอร์เลย
โอ้โหก็
แล้วก็คือเวลาขึ้นสะดวกสบายคือมันเสมอโป๊ะอะเรือเสมอโป๊ะ
อืม อ่าอ่าใช่
เราไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องก้าวขึ้นก้าวลง
โอ้โห เหมือนเราเหมือนเสมอโป๊ะก็คือเหมือนเรือข้ามฟากธรรมดาดีมากเย็นด้วย
อืม
เพราะเรือเนี่ยไปลงทั้งท่าช้างแล้วก็ท่าพานกพานกก็คือท่าศรีราชอ่ะ
เออโชคดีเลยนะ
ก็เดินไปวัด เดินไปวัดระฆังเสร็จจากนั้นก็ ไป หาของกิน
อืม
ก๋วยเตี๋ยววังหลังอร่อยมากเลยนะ
อร่อยไหม
เตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาแยกหม้อมีอยู่ร้านหนึ่งอะ
อืม
ตอนแรกเองคิดว่าเอ๊ะกี่บาทวะถามไม่ได้ถามราคาแต่เห็นป้ายติดสี่สิบบาทเตี๋ยวเรือแต่ว่า หนูก็ไปหยิบกากหมูมาถ้วยหนึ่งกากหมูเท่าไหร่รู้ป่ะ
สามสิบ
ถามกากหมูเท่าไหร่เขาบอกสี่สิบแล้วฮะแค่เนี้ย
ห้าสิบ อ่า
ตอนแรกจะเอาอีกอันเลยเออเบรกไว้ก่อนเอาอันเดียวแล้วกันสรุปกากหมูสิบบาท
เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะยี่สิบชามละยี่สิบ กินสามคน
อ๋อชุด ชุดหนึ่งสามสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบก๋วยเตี๋ยวเรือเยอะด้วย
ก็รู้ไงเออ
แล้วก็กากหมูกากหมูถ้วยสิบบาทน้ำแก้วละสองแล้วน้ำขวดใหญ่ก็
สิบบาท
น้ำขวดหนึ่งก็สิบบาท ถูกและอร่อย
โอ้
วังหลัง
ไอ้ตรงวัดอรุณก็มีก๋วยเตี๋ยวนะข้างหลังอ่ะ
อร่อยป่ะ
ไม่รู้เห็นมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่อะ
อ๋อเออน่าไปกินนะ
ตรงวัดอรุณนะนะข้างในวัดเลยนะ
อืม ไม่ยังไม่เคยเข้าในวัดตรงไหนวะ
ตรงที่มันขายของแล้วมันมีห้องแอร์ข้างในอ่ะในห้องแอร์วะ ห้องน้ำเป็นห้องแอร์ด้วยนะ
ตรงไหน
เดินไปข้างหลังไงที่มันขายของเยอะๆอะ
สวัสดีค่ะทุกคนพักกลางวันนะมาคุยสารทุกข์สุขดิบนิดนึง
อืมอืม
ใครไปไหนทำอะไรมาบ้างคะ อันนี้คุยกันเรื่องวันเสาร์อาทิตย์ลี่เราไป ทำบุญกันมา
อืม
วันอาทิตย์นี้เราไปไหนกันต่อ
ว่าจะไปไหนดีเอาให้ครบอ่ะ
ไปลอดพระแท่นนะ
ได้ไหม
พระแท่น วันอาทิตย์เจอกันเผื่อใครอยู่แถววัดอรุณนะทุกคน ไปเจอกันที่วัดกัลยาณมิตร วัดอรุณ
อืม
ไปแก้ดวงอ่ะแก้ดวงตกเสริมดวงให้แบบให้ดวงมันดีขึ้นชีวิตติดขัดเขาบอก อันนี้ดูมาจากสินแสเป็นหนึ่งนะ ให้เราไปไปที่วัดอรุณเอ้ยไปวัดกัลยาณมิตรก่อนไปเดินลอดประตูมังกร
อืม
มีไปวัดโพด้วยอ่ะวัดโพหนูไม่รู้อยู่ตรงไหน
อยู่ด้านไหน
วัดโพ
วัดโพไหน
วัดโพข้ามฟากมาไง ตรงข้ามกับวัดอรุณอ่ะ
ฝั่งนู้นนะนะ
ใช่เนี่ย
ที่เรือมันไปที่เรือไปวันนั้นน่ะ
เรือไปด้วยเหรอ
เห็นมีเรือไปวัดโพอยู่
ก็ไปวัดโพก็ไปเขาบอกว่าให้ไปลอดตรงประตูประตูมังกรซึ่งเรายังไม่รู้นะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปหาเอา
อ่า
แล้วก็วัดอรุณก็ไปไหว้พระแท่น ไปลอดพระแท่นพระเจ้าตากสิน
อ่าฮะ
แล้วก็ไปไปอีกวิหารนึงไปลอดพระแท่นพระบรรทมของพระพุทธเลิศราชนภาลัยลองดูเขาบอกอันนี้จะหนุนดวงพลิกดวงให้มันดีขึ้นเลย ตามสินแสเป็นหนึ่งนะลองดู
อยู่ที่เดียวกันใช่ไหม
ที่เดียวกันข้างๆวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ใครไปไหนบ้างคะวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา พี่หนุ่มไปไหนมา
ก็อยู่แถวแถวศิริราชน่ะนะ แถวศิริราชแถวเยาวราช
เยาวราช วิ่ง
เดินหาของกิน
นี่เดินหาของกิน วันอาทิตย์ทุกคนไปเจอกันได้นะไปไหว้พระทำบุญไหว้พระเนาะ
ได้ได้
ส่วนวันเสาร์เราว่าเราจะไปศาลเจ้าพ่อเสือก่อนไปปัดปีชงแล้วก็เดินไปวัดเทพมนเทียน เออพูดถึงว่าเดี๋ยวก่อนที่เราบอกว่า เราจะทำคลิปอะไรนะเด็กอะไรนะ เด็กเอ็นเดี๋ยวก่อนต้องต้องเบรกไว้ก่อนนะเพราะว่ามัน
มัน มันไม่มันล่อแหลมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ล่อแหลมหรอกมันหลายอย่างอ่ะมันยุ่งยากนะทั้งกลางคืนอีกทั้งแบบ
นะ อืมใช่เราไม่มีเวลาไปกลางคืนเลย
มันไม่ใช่แนวจริงๆมันไม่ใช่แนวพวกเราเนาะพูดถึงอะแต่ถามมันทำได้ทำมันน่าจะดีสะท้อนสังคมแต่ตอนเนี้ยต้องเอาชีวิตให้แบบ
อืม
<laughs> ให้แมวเราต้องไปเสริมดวงชะตาให้พุ่งก่อน
ใช่ให้พุ่งก่อน
แล้วค่อยไปเอาเรื่องชาวบ้าน ก็ไม่ถึงเรื่องชาวบ้านหรอกแต่ว่ามันก็
เป็นสะท้าสิ่งสะท้อนเนี่ย
มันได้นะแต่มันต้องประชุมต้องวางแผนให้ดีนะไม่ใช่แบบปืบลงไปนี่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะไม่รู้ข้อมูลไม่ได้นะ
ระยะเวลามันต้องแบบ
ต้องเป๊ะหน่อย
ต้องเป๊ะแล้วก็ต้องทำแบบเป็นทีมอะทำคนเดียวไม่ได้
ใช่
อย่างนั้นช่วงนี้อาจจะเห็นคลิป ไปไหว้พระเออสายบุญก่อน
สายบุญก่อนธรรมะ สายมูนะ
สายมูนะทุกคน ทุกคนมีอะไรทักทายพิมพ์มาได้นะ ตอนนี้ก็
ได้เวลาทำงานแล้ว
เออบ่ายละเจ็ดเจ็ดนาทีเออลงก่อนเจอกันใหม่
ขอลงก่อนแล้วกันนะ
ไลฟ์หน้านะ มีอะไรส่งข้อความคุยได้ คอมเมนต์มาได้ค่ะ
ครับผม
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่
เนี่ย
ใช่พี่ นี่